สวัสดีครับพี่โปด้วยว่าเลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็วันนี้ พอดีเราจะมาถ่ายเป็นโซนให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าโซนขยายเนี่ยมีตัวไหนน่าสนใจ วันนี้ไอ้ที่เห็นขยายไว้เนี่ยก็คือขยายที่อยู่ในร้านเรานะครับที่ขายกัน พอดีผมเห็นพี่พองแกกำลังจับต้องอะไรกันอยู่ ก็เลยว่าจะเดินมาถามว่าดูแกรีวิว พี่พองครับ พอดีหาคนแนะนำขยาย ผมกำลังถ่ายคลิปจะทำเป็นคลิปใหม่
<laughs> เอาครับผม
แบบพา เหมือนจะพาแบบเหมือนเราจะพาดูโซนแต่ละโซนในร้านเลยครับเดี๋ยวไม่
ยินดีครับ <laughs> อ๋อได้ครับ
แต่วันนี้เราจะเริ่มจากโซนขยายก่อนนะครับ
เอาอันไหนก่อนครับวันนี้ <laughs> เอาขยายก่อนไหมครับ
ใช่ครับเอาขยายก่อน
โอเคครับเดี๋ยวติดไมค์ก่อน <laughs> มันจะไม่ได้ยิน อ่ะโอเคได้ยินเนาะเสียงนะเปิดแล้วไหม
โซนขยาย เดี๋ยว
ฮัลโหลทดสอบทดสอบ
เช็ค
ทดสอบ
โอเคครับ
อ่ะ โอเคก็พอดี สนใจเป็นตัวไหน <laughs> เอาเป็นรุ่นยังไงของเรา
เป็น ตัวไหนเอาเริ่มจากสินค้าใหม่ก่อนของขยายในโซนขยายเนี่ยตัวไหนที่มาใหม่แล้วน่าสนใจ
โอเคสินค้าใหม่เนาะที่มันเข้ามาใหม่ช่วงนี้ก็คือเป็นรุ่นนี่รุ่นหนึ่ง นี่นะครับ
ตัวนี้คือ อ๋อ
นี่เลยที่ผมได้รีวิวไปแล้วทีหนึ่งเป็น
mynpe
D4002 ตัวนี้เป็นของแบรนด์ mynpe นะครับตัวนี้เป็นแอมขนาด 2U กำลังวัตต์ที่ผม test นะครับในคลิปที่เรา test นะตัวนี้มันก็อยู่8โอห์มอยู่400 4โอห์มอยู่ที่600วัตต์
แล้วแบบนี้เหมาะกับขับอะไรครับ
ตัวนี้เหมาะขับนะครับก็คือไม่เกิน18นิ้วก็คือ18นิ้วมันก็แค่ได้แค่ข้างละดอกอิ่มๆนะครับถ้า2นี่ก็คืออาจจะไม่อิ่มเท่าไหร่ถ้าแนะนำก็อยู่ในช่วงประมาณ15นิ้วนะครับ15นิ้วข้างละ 2อย่างนี้ถ้า18ข้างละ2มันก็ได้อยู่แต่มันกำลังมันตัวนี้เป็นข้างเดียว
แล้ว แล้วตัวใหม่ตัวมีตัวไหนอีกไหมครับนอกจากของ mynpe แล้ว
ตัว mynpe ตัวใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวนะ
อันนั้นตัวใหม่เนาะแล้วตัวอื่นมีอีกไหมครับ
ใช่ ก็มีเยอะนะเข้ามามันจะไล่กันเข้ามา นี่ตัวหนึ่งของ tada ตัวนี้แปลกแหวกแนว <laughs> 3 Channel นะครับ
3 Channel
M 3 Channel ก็มีนะครับ <laughs> ที่ร้านของเราตัวนี้กำลังวัตต์ Channel หนึ่งอยู่ที่800วัตต์ นะครับ800วัตต์นะครับที่8โอห์มนะครับ4โอห์มก็อยู่ประมาณ 1,200 นะครับตัวนี้
เป็น3 Channel ด้วย
ก็เป็น3 Channel ก็คือการออกแบบตัวนี้ออกมาก็คือเวลาเราไปใช้งานบางที Channel หนึ่งเราก็ใส่ sub mono ทำเป็น sub mono 2ใบ นะครับแล้วก็อีก2 Channel ก็ทำเป็นเสียงกลางแบบสเตอริโออย่างนี้ นะครับก็ใช้งานได้นะครับตัวนี้ก็ราคาตัวหนึ่งก็ไม่แรงมากนะครับ ก็ประมาณหมื่นนิดๆนะครับหมื่นนิดๆตัวใหม่นะครับตัวนี้ตัวใหม่
อันนี้คือตัวใหม่ ยังมีอีกไหมครับตัวใหม่
มีอีกนะครับมีอีกเยอะนะครับ
ตอนนี้มีของ mynpe ของ tada
ใช่ใช่ เดี๋ยวนะมีตัวหนึ่ง
โอ้ทำไมตัวนี้วางเรียนๆเลยอ๋อ HX 2005
ตัวนี้เป็นตัว HX 2500นะครับเป็น Power Amp สเปค ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับตัวนี้ข้างหนึ่งก็ประมาณ250วัตต์ นะครับตัวนี้ก็เหมาะขับ sub ถ้าเป็น sub ก็ประมาณ15นิ้วนะครับ15นิ้ว channel ละ2หรือทำเสียงกลางแบบนี้ได้ ครับผมเพราะว่ากำลังวัตต์ไม่สูงราคาตัวหนึ่งก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทตัวนี้
อันนี้ก็คือพวกสินค้าใหม่เนาะแล้วทีนี้
สินค้าใหม่นะครับ
ผมอยากรู้ไอ้พวกสินค้าขายดีที่ลูกค้าเขาเข้ามาแล้วเขาซื้อกันบ่อยๆจะเป็นตัวไหนครับ
บ่อยๆนะเมื่อเช้าก็ไปแล้ว2เครื่องนี่ตัวหนึ่ง Microtech นะครับ MT
1,000
1500D นี่
ตัวนี้เลย
ตัวนี้ class D แรงนะครับ8โอห์มอยู่ที่ 1,500 นะครับ4โอห์มอยู่ที่มัน 2,000 กว่า วันนั้นผม test เนี่ย dummy load เกือบพังนะครับ
เป็น4 channel ด้วยใช่ไหมครับ
เป็น4 channel ด้วย แล้วก็หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับ เป็น class D นะครับ เป็น class D ตัวนี้ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวผมหาก่อน ก็ขายดีเหมือนกัน ตัวไหนล่ะ
รุ่นที่
microtech นี่เข้ม จะมี microtech MT 4008 ตัวนี้เป็น amp 4 channel class H ตัวนี้ก็ขายดีนะครับ ขายดีมากนะครับ ก่อนปีใหม่นี่โอ้ขายไปเยอะนะครับ
ขาไปเยอะเลย
ประมาณ20กว่าแท่นนะครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งเหมือนจะไม่เห็นแล้วนะครับเป็นตัวไอ ของ mynpe D804 802
8004กำลังนะครับกำลังเดินทางครับผมกำลังเดินทางมาครับ
อันนี้คือหมดแบบหมดจริงแม้แต่ตัวโชว์ก็ไม่มีเลย
อันนี้หมด ใช่ตัวโชว์ขนาดตัวโชว์ยังไม่มีนะครับ8002กำลังจะเข้ามา8004ก็กำลังจะเข้ามา ตอนนี้ก็คือมันจะมีตัวนี้เข้ามาแทนก่อนนะครับ เป็นตัว D8
D4002
4002 ก็คือตัวนี้ก็เป็นพูดง่ายก็น้องตัว8002นั่นแหละหน้าตาเดียวกันนะครับแต่สเปคข้างในมันต่างกัน
อ๋อครับผม
ตัวนี้
อันนี้เราต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับไอ้ที่ลูกค้าเห็นเยอะๆที่เรียงกันเยอะๆเนี่ยเป็นตัวโชว์ทั้งหมดนะครับเวลาลูกค้าซื้อนี่ก็คือจะเป็นตัวที่ในสต็อกเอาออกมาอีกที
เป็นสินค้าตัวโชว์ ถูกต้องครับผมก็คือสินค้าบางอย่างบางตัวนะบางทีมันก็อาจจะหนึ่งละเลิกผลิตไปแล้วก็มีนะครับ เลิกผลิตไปแล้วก็มีหรือบางอย่างก็มีนะครับ แต่เราจะโชว์นะครับ อย่างละตัวนะครับ บางท่านมาเห็นก็เห็นว่าเก่าๆแบบนี้ของมือสองเลยน้องมันไม่ใช่ครับ มันเป็นของใหม่ทั้งหมดแหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้งานครับพี่ตัวนี้มันไม่
ก็เลยมาเบิกโชว์ไว้อย่างนี้ครับ
ใช้งานกัน
อันนี้คือที่เรามาโชว์เนี่ยก็เพื่อให้ลูกค้าได้ลองเล่นลองปรับดู
มันก็เลยดู ได้ลองดูเผื่อลูกค้านะครับ บางท่านเคยซื้อไปก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่นเอาผมยกตัวอย่างเลยเอา modify อย่างเงี้ย มันมีเคยมีลูกค้านะครับมาถามหาซื้อเป็นสเปคตัวเดิมนะครับ รุ่นเก่าๆอย่างเงี้ย เราไม่มีนะครับ มันไม่มีผลิตแล้วลูกค้าบางทีมาเห็นตัวโชว์อย่างเงี้ยลูกค้าก็ซื้อในราคาพิเศษ
โม modify
ใช่ใช่นี่อย่างเช่น modify นี่
แล้ว อันนี้ผมถามนิดนึงได้ไหม พี่คิดว่าตัวไหนเก่าสุดที่เรียงอยู่นี่
เก่าสุดใช่ไหม
เก่าที่สุดเลยครับ
โอ้โห <laughs> ผมก็นึกไม่ออกนะว่าตัวไหนจะเก่าสุดนะครับ
เอาที่พี่คิดว่ามันน่าจะเก่าสุดว่า
หนึ่ง จะเป็นพวก modify ใช่มั้ง
โอ้ย
นะครับ พวก modify honic ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ของนอกก็มีนะ อย่างเช่นนี่อะไรนี่
เนี่ยผมชอบมากเชอร์วิน
Cerwin-Vega ก็มีนะครับถ้าหากท่านใดเห็นแล้วนี่
ใช่ครับ
สนใจนะครับ มันเป็นรุ่นอะไรนี่ CV 2008 มันจะมีอยู่ 2แท่นนะเข้มตัวนี้
ชีวี 2008 มันใช่ครับผมเห็นอยู่ฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
มี2แท่นถ้าหากท่านใดดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ
เชอร์วิน
ก็สั่งได้ครับเดี๋ยวผม test ให้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าขายราคาพิเศษนี่ตัวหนึ่ง2 ตัว
นี่ครับเชอร์วิน CV 2008เหมือนกันอันนี้ก็ 2008
Hammer ก็เก่านะครับนี่รุ่นของ Hammer พวกนี้ Hammer ของเราก็มีHammer
โฟนิก
อันนี้อะไรนี่ Phonic ว่ะ
โฟนิก
Phonic นะครับ มีหลายรุ่นนะพี่นะครับ ถ้าหากท่านใด ที่มีรุ่นเดิมๆนี่ craftaudio ก็ยังมีนะครับ อะไรนี่ PV 9นี่ก็ยังมีนะครับ
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆครับ
สาวกนะครับ ของรุ่นเก่าๆนะครับ พวกนี้แต่คุณภาพเสียงยังไม่ธรรมดา นะครับ Audio นะครับ ก็เห็นในคลิปบางท่านที่ลงอ่ะ ก็ยังใช้ก็ยังมีนะครับ ตัวนี้ mynpe นะครับ
อันนี้ก็ 3 channel
พวกนี้ก็เป็นตระกูล C นะครับ C 1800 Audio Center 3 Channel ก็ยังเหลือนะครับ นี่ตัวหนึ่ง นะครับ
อีกตัวหนึ่งน่าจะเรียกว่าตัวใหม่ก็ได้ แบรนด์ดังเลย
นี่
VL ครับ
อะไรล่ะ ของ Viva
เป็นของ
เอ้ย
VL ครับ VL Audio
VL เนาะ VL Audio นะครับ จะเป็นรุ่น V อะไรนี่
VM เนาะ
VM VM <laughs> เนาะตัวนี้
ก็มีเสียงเคาะๆเหล็กนิดๆหน่อยๆนะครับ
<laughs> มีช่างทำงาน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโซน switching
ของ SA
ของ SAE Switching นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น TX 1200 2400 TX 800 ก็มีนะครับ ตัวนี้ก็พิเศษนะ ตัวนี้มันเป็นระบบ DSP นะครับ เป็นสามารถเราเสียบสายเข้าไป control อะไรได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว
ผ่านคอมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เคยใช้อยู่นานแล้วแหละ ตัวนี้นะครับ ก็มีสต็อกสินค้าครับถ้าสนใจก็สั่งได้เลยครับ ตัวนี้ก็วัตต์สูงอยู่นะครับ แล้วก็จะมี SAE CT 8000 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นหม้อแปลงกำลังวัตต์ก็ข้างหนึ่งก็ 800 นะครับ พวกนี้ ก็มีหลากหลายนะครับ จะเป็นรุ่นเก่าๆ รุ่นใหม่ๆ ก็มี RA ก็มีนะครับ นี่ RA ตัวนี้ก็วัตต์สูงนะครับ
อันนี้ของ mynpe นะครับ
ของใหม่ตัวนี้โอ้ช่วงนั้นเข้ามาเยอะแล้วก็ขายก็ดีนะครับ ตัวนี้กำลังมันได้หม้อแปลงมันก็ใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้ก็แรงเข้มตัวนี้แรงเหมือนกัน
อันนี้ของ
ของ DHK ราคาไม่ธรรมดา
dhk ราคาไม่ธรรมดา
30,000 กว่าบาทเท่ากับทับเลยนะ ดูกำลังวัตต์แล้วตัวนี้ 8 โอห์มอ่ะมันค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
อันนี้โหลดได้กี่โอห์มครับ
ตัวนี้มันโหลดได้น่าจะถึง2นะตัวนี้ ข้างละ4ใบนะครับผมตัวนี้
โอ้ก็สุดเลยแรง
ครับผม ราคาประมาณ 38,000 39,000นะราคาเกือบจะเท่ากันกับตัวทับหรือสูงกว่าทับก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอะไร dhk T42 พวกนี้มันจะเป็นคลาส TD ถ้าจำไม่ผิดคลาส TD
ออดิโอ
กำลังวัตต์สูงนะครับ
สุดยอดครับก็คือของเยอะครับถ้าเกิดว่าลูกค้า
ใช่นี่ของข่าวของเราก็มี ของข่าวก็อะไรมันมาแจมอยู่ตรงนี้นี่ข่าว <laughs> ของแบรนด์ข่าวก็มีนะครับ จะเป็นตัว
XLI
XLI ของแท้นะ
2500
ตัวนี้ของแท้
แท้
ข่าวแท้ครับผม
ไอ้ร้านเราเนี่ยขายของแท้ทั้งหมดนะ
ของแท้ทั้งหมดครับผมแท้ทั้งหมด
<laughs> ทั้งหมดครับไม่ต้องห่วงว่าของปลอมนะครับ
ใช่ครับผมของแท้ทั้งหมดนะครับ
ของแท้ทั้งหมด
MT 800 ก็มีนี่ของ microtech ตัวนี้ก็
ก็ยังเหลือ
ยังเหลือแต่ก่อนรุ่นนี้เลย
ยังมัน ยังรอดจากปีใหม่ได้ใช่ไหม
ยังรอดครับผมตัวนี้ยังรอด ก็มันก็มีหลากหลายเข้มหลากหลายรุ่นให้เลือกกันใช้งาน
ผมถามนิดนึงได้ไหมถามแทนลูกค้าแบบว่าของพวกเนี้ยเป็นของโชว์ก็จริงเรามีประกันไหมครับ
ตัวนี้ส่วนมากมันจะเป็นบริการทางการขาย ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปนะครับ เครื่องมีปัญหาอย่างนี้ ก็อาจจะส่งกลับเข้ามาร้าน มาเช็คดูว่าเป็นอะไร แล้วก็ส่งกลับบริษัทให้เขาเช็คนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเงื่อนไขบริการทางการขายนะครับสำหรับเรื่องของ
ก็คือทางร้านเราจะดูแลให้ในการส่ง
power amp ดูแลให้ตลอดการใช้งาน สมมติว่าลูกค้าซื้อmodify อย่างเงี้ยไปสัก 4-5 ปีอย่างนี้ชำรุดมาอย่างนี้ไม่มีที่ซ่อมก็เอามาที่ร้านนะครับแล้วก็ต้องดูก่อนนะครับว่าบริษัทนะมันยังอยู่หรือเปล่าอย่างนี้นะครับ อย่างเช่น Hammer นี่ไม่อยู่นะครับ Hammer นี่ไปแล้วนะครับ มันก็มีบางบริษัทนะครับที่อาจจะบริษัทมันไม่อยู่แล้วนะครับก็เราก็ส่งให้ไม่ได้แล้วก็หาช่างทั่วไปซ่อมให้นะครับ ตรงนี้
อันนี้เราก็จะแนะนำอีกทีเนาะครับ
แนะนำอีกทีนะครับ
แต่ถ้ามีปัญหาก็เข้ามาหาเราได้
ถูกต้องครับผมก็คือเข้ามาหาเราที่ร้านเลยนะครับ
ถ้าสมมติว่า งบ 5,000 อันนี้คืองบไม่แพงมากแล้วงบ 5,000 แล้วอยากขับสักเบส 12 เบส 15 อย่างเงี้ยแนะนำเป็นตัวไหนไหมครับ
เบส12 15เนาะหนึ่งละเดี๋ยวผมจะพาดู
อันนี้คืองบแบบเริ่มต้นเลยไหมครับ 5,000
อ่ะโอเคนะครับเอาไม่เกินไม่ขับ18นิ้วเนาะเอาขับสูงสุด 15ข้างละ2
ไม่ขับ 18
1 HX 2005ตัวนี้ใช่
ตัวนี้เลย
HX 2005ตัวนี้ราคาเดี๋ยวผมเช็คให้ในเว็บเราเลยนะครับ HX 2005นะครับเป็นคลาส AB 5,900 เกิน 5,000
เกินนิดหน่อย
เกินนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าได้เรื่องของคุณภาพนะครับตัวนี้59นะครับ 5,900 บาทคลาส AB นะครับตัวนี้มันมีคอร์สด้านหลังนะเข้มตัวนี้มีคอร์สด้านหลังนี่แหละความพิเศษของมัน
แล้วถ้า อ๋อก็ตัดถ้าสมมติว่าหักลบต้องที่ต้องไปซื้อคอร์สอีก
ถูกต้อง
ก็น่าจะคุ้มกว่าที่ต้องแบบว่าซื้อ
โอเคใช่ใช่
เอาได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่
ถ้าเราเอาเป็นแอมธรรมดาตัวนึงมันก็ประมาณ 4,000 นี่แหละ 3-4,000 ก็เราก็ไปบวกคอร์สอะไรอีกก็ตกเข้าไปประมาณ 5-6,000 เหมือนเดิมตัวนี้ก็คือคอร์สในตัว
แล้วทีนี้ อันนี้คือต่ำกว่า 5,000 มีตัวอื่นที่ต่ำกว่านี้ไหมครับ
แล้วก็จะมีตัวไมค์นะครับนี่ ตัวไมค์ A series นะครับ mynpe ตัวนี้เป็น A 2 A 2002ข้างละ200 วัตต์ ตัวนี้ราคานะครับราคาเดี๋ยวผมเช็คให้การ ดูราคาของเราก็ไฮเทคนะครับ แกนอนาคต
สแกน QR code
ตัวนี้สี
อันที่จริงลูกค้ามาร้านนี้ก็สแกน QR code ได้เลยเปิดกล้องมาสแกน
จริงๆอ่ะสแกนดูได้นะครับมันก็ต้อง
แล้วก็จะเข้าในเว็บเลยนะครับ
ถูกต้องมันเข้าไปในเว็บของเราเลยตัวนี้อยู่ 4,600
ตัวนี้ถูกกว่า
ถูกกว่านะครับก็คือสเปคก็ต่ำกว่าตัวนั้นประมาณ50 วัตต์นี่แหละต่อข้าง
แต่ตัวนี้มีคอร์สไหมครับ
ไม่มี
อ๋อ
เห็นไหมครับตัวนี้ไม่มี
นี่ก็ส่วนต่างแล้วที่เราต้องเพิ่มเงินซื้อคอร์สนะ
ใช่ใช่ครับผมตัวนี้ก็ไม่มีนะครับไม่มีคอร์สในตัวข้างหนึ่งก็แปดโอห์มก็ประมาณ200 วัตต์นะครับตัวนี้ก็ไปขับเสียงกลาง12 นิ้ว15 นิ้วนะครับขับ sub ก็ไม่เกิน15 นิ้วนะครับถ้าอิ่มๆก็15ข้างละใบประมาณนี้
อันนี้ก็คือ
ขับ 12ขับเสียงกลาง
ไอ้พวกที่ต่ำกว่า 5,000 แนะนำคร่าวๆแล้วที่จริงมันมีเยอะกว่านี้ลูกค้าเข้าดูในเว็บได้
ใช่ใช่ตอนนี้ก็สินค้ายังไม่ได้เข้าเยอะนะครับ
ทีนี้ ผมถามนิดนึง ตัวที่เรียงกันอยู่เนี่ยที่พี่คิดว่าแรงสุดเลย
แรงสุดใช่ไหม
เอาแบบแรงสุดที่เอางบสัก
ไม่เกิน 20,000 ไหม
เอางบ 20,000 ที่แรงสุดในงบไม่เกิน 20,000 นะครับ
ถ้า 20,000 ผมแนะนำตัวนี้4 Channel เลยนะครับ นี่ ผมว่าวัตต์สูงสุดแล้วแหละนะครับในงบไม่เกิน 20,000 บาท
แล้ว
MT 4,500 ตัวนี้
MT 4,500 คือตอนนี้ที่มันเหลือนะที่จริงมันอาจจะมีอีกตัวหนึ่งไหมครับ
ครับผม ตัวอะไรตัวทับ
ทับโอ้
ถ้าทับตัวนั้นก็ 30,000 <laughs> มันเกินมีทับนะครับเอ้ยมี
ถ้าทำมันน่าจะหลุด
microtech นะครับตัวนี้ และก็ ส่วนมากมันจะเป็นสเปค8โอห์ม800เข้มเยอะสเปค8โอห์ม800นี่เยอะตัวนั้นเพราะว่าตัวนั้นมันเป็น8โอห์มอยู่ที่
สเปคนี้เลย
1,500 วัตต์นะครับ 1,500 วัตต์เลยนะครับ
ก็คือนี่แหละครับที่เห็นเรียงกันอยู่
นี่มีตัวหนึ่งเข้มตัวนี้
อ้าว เดี๋ยวเขาบอกอะไร
นี่ ตัวนี้ก็สเปคสูงเหมือนกันนะครับเป็น mynpe เป็น HV 41,000 ก็คือ8โอห์มอยู่ที่ 1,000 วัตต์ ต่อ channel
อันนี้งบเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะดูแต่ตัวนี้มันมีคอร์สด้านหลังความพิเศษของมันนะครับ
อ๋อกระตัดแล้วคอไปอีก
ใช่ใช่ก็มีคอร์สด้านหลังตัวนี้ตัว HV 4,100
แต่ตัวนี้หน้าสวยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะส่วนตัวผมก็ชอบ
<laughs>
EHV 4001 เดี๋ยวรอพี่พองเช็คสเปคสักครู่นะครับ
17,900
17,900
17,900 บาทนะครับ
ขอสเปคหน่อยครับ
สเปคใช่ไหม
4 8 โอห์ม
เดี๋ยวนะ
4 โอห์มเท่าไหร่
8 โอห์มนะอยู่ที่ 1,000 4 โอห์มมันก็น่าอยู่ประมาณไม่เกิน 1,500 1,600 ประมาณนี้นะครับ
โอเค เดี๋ยวให้น้องเขาขึ้นโดยสเปคขึ้นมาหน้าจอ
เดี๋ยวใช่ให้น้องเขาขึ้นให้ดูนะครับเผื่อสนใจชุดตัวนี้นะครับ ก็สั่งเข้ามาได้ microtech นะครับ ถ้าเราชอบรุ่นหนักๆก็แนะนำพวกนี้เลย พวก mynpe ตัว RA
หนัก
221 200
หนักเนี่ยหมายถึงความแรงหรือตัวเครื่องน้ำหนัก
อุ้ยทั้งเครื่องทั้งเสียงครับ หนักครับผม <laughs> ทั้งเครื่องทั้งเสียงหนัก
ความ
นี่เข้มๆตัวหนึ่ง ของตัวนี้รู้สึกว่า
อ๋ออันนี้ไม่ค่อยเห็น
เป็นของยี่ห้อโปรคัสนะครับ ตัวนี้หน้าจอน่ะมันจะเป็นระบบดิจิตอล แต่ไส้ในอะไรวงจรอะไรก็คือด้านหลังมีคอร์สอะไรมันเหมือนตัว 804 ตัวนี้แต่มันจะต่างที่หน้าตา
คล้ายเลย แล้ววัตต์คล้ายๆกันเลยไหมครับ
วัตต์เท่ากันตัวนี้วัตต์เท่ากันใช่วัตต์เท่ากัน
เท่ากันด้วย
ตัวนี้นี่เดี๋ยวน่าจะมีเข้ามาอีกอยู่นะครับ แต่มันจะต่างตรงที่หน้าจอแค่นั้น
<laughs>
นะครับ ตัวนี้ราคาตัวหนึ่งก็ 13,500 บาท นะครับ แต่ตัวนี้มันน่าจะเหลือตัวโชว์ตัวเดียวแหละตอนนี้มันหมดไปแล้ว
13,000 โอเคครับอันนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆ
ใช่ใช่ก็คร่าวๆได้นี่สาวก
ถ้าสนใจก็ค่อยเข้ามาดูอีกที
C ตระกูล C นะครับ C 2002 C 2002 C 1800ใหญ่สุดขับ 18 ข้างละ 4 นี่ก็ C 5000นะครับ เป็น class H ไปเลย จะมีอยู่นะครับปกติแล้วมันจะมี Vortex อยู่นะครับมี Vortex อยู่แต่ Vortex ยังไม่ได้ลง
แต่วอเทคไม่รอดปีใหม่
ใช่
ลูกค้าเหมาไปช่วงปีใหม่เยอะ
<laughs> เหมาไปแล้วขายไปแล้วนะนี่
ไปพร้อมๆกับ804 802เลย
ใช่ใช่ครับ หมดครับ หมดนี่ตัวนี้ก็สาวกนะครับ C 5000 H นะครับ ถ้าท่านไหนนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะเผื่อผ่านตานะครับ ท่านกำลังหา power amp นะครับ ไปใส่ให้มันครบเซตอย่างนี้ หรือหาตัวที่มันเป็นซีรีส์เดียวกัน ถ้าเห็นในนี้ก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ขายนะครับ ขายเหมือนเดิม ผมจะเช็คให้นะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า หรือเข้ามาดูที่ร้านได้ ก็มีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวให้น้องเข้มนี่ลอง search ให้ดูนะครับ ว่าสเปคมีอะไรบ้าง
ได้ครับ
อันนี้จริงมันเยอะกว่านี้ครับ เห็นไหมครับ พื้นที่ที่มันว่างเนี่ย
อันนี้คือลูกค้าเลือกตัวโชว์ตอนปีใหม่
<laughs> นะ ใช่ครับผม
อันนี้ก็เลยหายไป
ตัวนี้ก็คือรอแอมเข้ามาเติมให้มันเต็มนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็คือทางบริษัททางกรุงเทพเขาก็กำลังเตรียมของอะไรส่งขึ้นมาให้นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ มันจะเต็มล็อกนี้แหละนะครับ มันจะเต็มล็อกนี้แหละ ไม่ต่ำกว่า 20 กว่าเครื่องครับผม 20 กว่ารุ่นนะครับ
ทีนี้ ก็คือพอคร่าวๆแล้วนะครับถ้าลูกค้าสนใจ
อันนี้พอคร่าวๆก็พอของปากของคอนะ <laughs> ครับ
ก็ลูกค้าเข้าไปดูในเว็บได้นะครับ
ในเว็บได้ในเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ก็เข้าไปดูสเปคดูราคาได้ ถ้าใครชอบตัวที่อยู่ตรงนี้ก็เข้ามาดูที่ร้าน
ทีนี้
เดี๋ยวจะดูราคาให้ตรงนี้
สำหรับคลิปหน้าลูกค้าอยากให้เราพาดูโซนไหนนะครับ
อ๋อครับ
ก็คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวพี่พองก็พาชมใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชมเดี๋ยวอยากดูไม่ว่าจะเป็น
คือ
cross mixer อะไรไม่ลงไม่ลอยอะไรเดี๋ยวผมพาดูเดี๋ยวผมพาทัวร์พาดูกันนะครับ
โซนดิจิตอลโซนอนาล็อกก็มีหมด ฝั่งนี้ก็เป็นโซน BS นะครับ ฝั่งตรงข้ามกันของขยาย
ส่งตู้ลำโพงเดี๋ยวผมพาดูทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมพาดูทุกอย่างว่า
แล้ว
ในร้านของเรามีอะไรบ้างนะครับในปีนี้
ไอ้จุดที่โฟกัสตรงนู้นที่เราเห็นในตรงนู้นนะอันนั้นก็ดอกลำโพง
ลำโพงนะครับลำโพง ก็คือผมจะให้ได้ดูทุกรุ่นทุกอะไรแหละผมก็จะบอกสเปคอะไรเผื่อกำลังมองหากันนะครับ
ได้ครับ
ว่าเราจะหาดอกตัวนั้นตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมพาทัวร์มาชมนะครับ เพราะว่าปีนี้เราก็จะให้เต็มที่นะครับ กับการรีวิวสินค้าในร้านของเรานะครับ ให้มันเยอะนะครับ ให้มันเป็นที่ดึงดูดความสนใจนะครับ ของลูกค้าก่อนจากกันไปนะครับ ก็ช่วยกดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ